ทำไมวันนี้เราต้องเปลี่ยนจาก consumer เป็น prosumer ด้วย และ consumer คืออะไร consumer คือวันนี้ครับเราก็จะเป็นลูกค้าผู้ใช้สินค้าปกติทั่วไป วันนี้เราเป็น consumer ของใครบางคนนะครับ เราเป็น customer ของใครบางคนอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าอะไร ปัจจุบันเราคือ consumer แล้วทำไมเราถึงต้องเป็น prosumer ด้วยล่ะ prosumer ก็คือลูกค้าที่ใช้สินค้าอยู่แล้วเหมือนกัน แต่มีโอกาสที่จะได้ออกความคิดความคิดเห็นกับสินค้านั้น จนวันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ สามารถขายได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะเหมือนเป็นคนที่ใช้สินค้า แล้วก็ได้ใช้สินค้าที่เรามีโอกาสที่มีความคิดเห็นในการออกแบบสินค้าด้วย ก็จะทำให้เราได้ใช้สินค้าที่ตรงความต้องการมากขึ้น บวกกับเราสามารถมีการตลาด Affiliate Marketing หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับสินค้านั้นด้วยนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมวันนี้เราควรจะย้ายจากฝั่งผู้บริโภคปกติ มาเป็น Prosumer ที่จะสามารถได้เงินคืนจาก Cashback หรือแม้กระทั่งจากยอดขายจาก Affiliate นั่นเอง ข้อคิดดีๆหนึ่งนาทีกับ ChatchaiChris ครับ